สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะจากตลาดหุ้นในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ และนักวิเคราะห์รับเชิญของเราในเช้านี้นะคะ คุณเทิดศักดิ์ ทวีธีรธรรมจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาดูตลาดหุ้นกันก่อนเลยนะคะคุณเทิดศักดิ์คะหลังจากที่เซ็ตบ้านเราปรับฐานติดต่อกันหลายวันทำการ
ครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้เพิ่งจะ rebound ขึ้นมาปิดตลาดในแดนบวกเป็นวันแรกนะคะ วันนี้ค่ะเซ็ตเปิดปุ๊บเขียวปั๊บเลยนะคะกระโดดขึ้นมาบวกถึง 26 จุดนะคะทะลุ 1,500 จุดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะในนาทีนี้ตอนนี้เซ็ตอยู่ที่ระดับ 1,506.44 จุดค่ะขึ้นมา 26.24 จุดนะคะมูลค่าการซื้อขาย 6,600 ล้านบาทค่ะ5อันดับหลักทรัพย์ปตท rebound ต่อนะคะขึ้นมาอีก 2% ค่ะ KBank ขึ้นมา 2% ปตท.สผ. rebound อีก 5% นะคะ2วันขึ้นมา 10% แล้วนะคะ True Corporation ขึ้นมาเปอร์เซ็นต์กว่าค่ะและ PTTGC ขึ้นมา 3% นะคะไปดูตลาดหุ้นต่างประเทศค่ะจริงๆเมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐนั้นปิดตลาดอยู่ในแดนสีเขียวบวกเยอะเลยนะคะในฝั่งของยุโรปก็บวกด้วยเช่นกันค่ะดาวโจนส์ขึ้นมาถึง288จุดนะคะ NASDAQ บวก96จุดค่ะ S&P 500 ขึ้นมา 40 จุดค่ะฝากฝั่งของยุโรปนะคะคละเคล้ากันไปค่ะฟุตซี่ลอนดอนบวก4 CAC ฝรั่งเศสบวก18นะคะตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเช้านี้โตเกียวขึ้นมาแรงค่ะบวกมาล่าสุดนี้นะคะ422 จุดค่ะฮั่งเซ็งฮ่องกงบวก232 จุดนะคะเวเทไต้หวันบวก69 จุดอินโดนีเซียบวก51 จุดค่ะตลาดหุ้นของมาเลเซียบวกขึ้นมาได้16 จุดค่ะกลับมาที่เซ็นเด็กบ้านเราตอนนี้นะคะทะลุ 1,500 ขึ้นไปแล้วนะคะคุณเทิดศักดิ์คะในการขึ้นมาใน 1,500 ครั้งนี้โอกาสที่เราจะยืนได้มีไหมคะหรือว่าเราอาจจะ rebound ตามตลาดหุ้นทั่วโลกคะ
ครับผมว่าระดับ 1,500 เนี่ยยืนได้ไม่ยากนะครับก็น่าจะสามารถยืนอยู่บริเวณนี้ได้นะครับเหตุผลเพราะว่าถ้าเราจะไปดูแรงที่มันจะเกิดการขายจากตรงนี้ไปเนี่ยนะครับถ้าไล่ไปในกลุ่มเนี่ยผมมองว่ากำลังที่จะเกิดการขายเนี่ยมันแผ่วลงไปเยอะมากแล้วนะครับดูกลุ่มแรกนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ขายสุทธิมาเรื่อยๆก็คือกลุ่มพอร์ตโบรกเกอร์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งเราเคยชี้ให้เห็นว่าพอร์ตโบรกเกอร์เนี่ยโดยปกติธรรมชาติแล้วเป็นการเทรดระยะสั้นนะครับเราจะเห็นยอด net buy sell ของแต่ละปีเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับสูงสุดที่เห็นเนี่ยไม่เคยเกิน 7,000 ล้านนะครับหรือว่า
ค่ะ
sell มากสุดก็ไม่เกิน 1,700 นะครับทีนี้เนี่ยปีนี้เราปรากฏว่าช่วงตั้งแต่ต้นปีนะครับจนถึงต้นธันวาเนี่ยยอดค้างอยู่
ค่ะ
16,000 นะครับซึ่งเราก็บอกว่ากลุ่มนี้ยังไงก็ขายแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นช่วง
ค่ะ
5-6 วันที่ผ่านมาเนี่ยขายไปมากกว่าหมื่นล้านนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
position เองเนี่ยของปีนี้นะครับเหลือไม่ถึง 4,000 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแรงขายจากกลุ่มพอร์ตโบรกเกอร์ไม่น่าจะมีปัญหานะครับส่วน
ค่ะ ค่ะ
foreign นะครับแรงขายยังมีอีกไหมก็ตอบได้ว่ามีนะครับเพียงแต่ว่าไม่เยอะเพราะว่าตัวเลขถ้าเราดูยอดซื้อสะสมนะครับตั้งแต่ปี 52 มาเนี่ยสูงสุดขึ้นไป 320,000 ต่ำสุดลงมาเนี่ยประมาณ 48,000 นะครับหลังจากนั้นมีแรงซื้อเนี่ยกลับขึ้นมาจนทั้งวิ่งไปถึงประมาณ 80,000 นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่เกิน 80,000 ขึ้นไปนี่แหละครับกำลังถูกขายอยู่ตอนนี้นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะลงมาระดับบริเวณต่ำกว่า 50,000 อีกรอบนึงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจุดที่จะเกิดขายหนักๆจาก
ค่ะ
foreign
จะมีไหมคะ
ก็ไม่น่าจะเห็นแต่ผมคิดว่าแรงขายมีนะฮะแต่ว่าคงไม่หนักนะครับเมื่อแรงขายมันเบาลง
ไม่น่าจะเห็น ค่ะ
ขณะที่ราคาหุ้นเนี่ยมันตอบรับกับปัจจัยลบต่างๆเนี่ยลงไปมากพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็เลยบอกว่าณจุดตรงนี้เนี่ยไอ้
ค่ะ
downside ที่มันจะถูกขายลงไปหนักๆผมเชื่อว่าปีนี้คงไม่เห็นละ
ปีนี้คงไม่เห็นแล้วนะคะ
นะครับแล้วก็ จุดที่ขึ้นมานะครับผมคิดว่า 1,500 ที่ยืนอยู่ได้ก็เป็นเพราะว่าระดับที่ดู 1,500 เนี่ยฮะสำหรับคนที่เป็น long term investor เนี่ย
ค่ะ
ผมมองว่าเสน่ห์มันเริ่มที่จะปรากฏได้เห็นเพราะว่า ถ้าดู earning ปีหน้าหลังจากถูกปรับลดเรื่องราคาน้ำมันไปแล้วนะฮะจะอยู่ที่ประมาณใกล้ๆ103 บาทต่อหุ้นนะครับเพราะฉะนั้น index ระดับประมาณ 1,500 เนี่ยมันก็คือระดับประมาณสัก
ค่ะ
14 ไปปลายถึง 15 เท่า
ค่ะ
นะครับซึ่งผมมองว่าคนที่เป็น long term investor เนี่ยน่าที่จะเริ่มใส่เม็ดเงินเข้ามาบ้างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่หล่อเลี้ยงนะครับขณะที่แรงขายเนี่ยมันเบาไปแล้วอย่างที่ว่าไปนะครับเพราะฉะนั้นการ
ค่ะ
rebound ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยผมมองว่าคงมายืนระดับที่บริเวณ 1,500 บวกลบแต่ถ้าเกินไปมากๆก็อย่าประมาทเหมือนกันนะฮะอาจจะถูกขายทำกำไรลงมาก็ได้ครับ
1,500บวกลบนะคะ ค่ะ ค่ะอย่างนี้แนวรับแนวต้านเป็นยังไงบ้างคะ
ครับถ้ามองแนวรับตรงนี้เนี่ยนะครับก็คงดูที่ 1480 นะครับเพราะตรงนี้เนี่ยเป็นระดับที่ดูแล้วมีนัยสำคัญนะครับส่วนแนวต้านนะครับเห็นวันนี้ก็มีการเทสนะครับประมาณสัก
ค่ะ
1,500 กับ7จุดนะครับสั้นๆเนี่ยคงอยู่แถวนั้นแต่ถ้ามองมากกว่านี้นิดนึงก็ผมคิดว่า
ค่ะ
ไม่น่าจะเกิน 1,520 ไปได้เพราะถ้าเกินไปเนี่ยผมมองว่าแรงขายทำกำไรอาจจะกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็พูดเผื่อไว้ถึงปีหน้านิดหนึ่งนะครับปีหน้าเนี่ยต้นปีทุกคนก็ระวังเรื่อง
ค่ะ
LTF อยู่แล้วนะครับก็จะบอกตัวเลขว่า LTF ที่ครบกำหนดที่จะขายได้นะครับโดยที่ได้รับสิทธิทางภาษีนะครับมีอยู่มูลค่าประมาณสัก
80,000 ล้านเลยเหรอคะ
82,000 นะครับไม่ได้แปลว่าจะขายทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะมีบางส่วนเนี่ยที่ถูกขายออกมาแต่ว่ารูมที่จะขายได้มีเท่าไหร่แม็กซ์ก็ประมาณนี้ฮะ
ค่ะ
แต่ทุกปีก็ขายระดับเป็นหมื่น 20,000 ล้านนะครับก็ต้องระวังช่วงต้นปีอีกช่วงหนึ่ง
ค่ะ ก็ต้องระวังอีกนะคะเพราะฉะนั้นการกำหนดกลยุทธ์นะคะสำหรับช่วงที่เซ็ตมีความผันผวนแบบนี้ถึงแม้ว่าจะขึ้นมายืนอยู่เหนือ
ครับ
1,500 ได้นะคะแต่ว่ากรอบแนวต้านด้านบนตอนนี้ค่อนข้างจะจำกัดนะคะแนวต้านแรกอยู่ที่ระดับ 1,507 ซึ่งเมื่อเช้าขึ้นไปเทสเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนแนวรับอยู่ที่ระดับ 1,480 จุดนะคะตอนนี้จะมีปัจจัยอะไรมากระทบกับดัชนีหุ้นไทยอีกไหมนะคะแล้วความผันผวนหลังจากนี้จะรับมือยังไงค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนและเปิดสายปรึกษาหุ้นกับคุณเทิดศักดิ์ ทวีธีรธรรมจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสหลังโฆษณาช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้นั่งอยู่กับทางผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะ คุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมค่ะ จะมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะ และเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นกันค่ะคุณผู้ชมคะ หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะ ทยอยโทรเข้ามากันค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เรารอสายอยู่นะคะ ขออนุญาตไปกำหนดกลยุทธ์กันก่อนนะคะ กลยุทธ์ในช่วงที่เซ็ตขึ้นมา 1,500 แบบนี้นะคะแต่ว่าดูเหมือนว่า
ครับ
upside อาจจะไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่ ควรจะกำหนดกลยุทธ์ยังไง แล้วเรายังพอที่จะเลือกซื้อหุ้นได้ไหมคะ
ครับผมคิดว่าเราเน้นมาตลอดว่าตั้งแต่ index 1,600แล้วว่าให้ลดหุ้นตัวเล็กนะครับผู้ที่เก็งกำไรขึ้นมาเยอะๆแล้วมาเข้าหุ้นพื้นฐานนะครับแล้วถึงจุดนี้เนี่ยผมมองว่าหุ้นพื้นฐานเนี่ยยิ่งน่าสนใจมากขึ้นเฉพาะยิ่งหุ้นที่จ่าย
ค่ะ
dividend นะครับเพราะว่าพอข้ามไปถึงต้นปีหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นฤดูกาลของเงินปันผลละนะครับซึ่งผมว่า
ค่ะ ค่ะ
choice เนี่ยยังมีให้เลือกอยู่หลายตัวเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นแนะนำหุ้นเด่นวันนี้เป็นตัวไหนคะ
วันนี้เนี่ยอยากจะเอาตัว SCPI มาคุยให้ฟังเหตุผลเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยผมคิดว่าถูกกดลงมาแบบดูแล้วไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่นะครับถ้าไปมองแล้วเนี่ยนะครับผลพวงจากที่ราคาน้ำมันปรับตัวลดลงเนี่ยคนก็มาคิดว่าเอ๊ะอย่างนี้ตัวโปรเจกต์ที่
ค่ะ
SCPI ทำหรือว่างานที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยมันจะสะดุดไหมนะครับแต่ว่าเท่าที่เราตรวจสอบดูเนี่ยนะฮะ4โปรเจกต์นะครับที่เขารออยู่นะฮะก็มีการสะดุดมีการ delay ไปเนี่ยแค่โปรเจกต์เดียวนะครับก็คือตัวPacific
ค่ะ
Northwest นะครับส่วนอีก3โปรเจกต์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกิติมัสนะครับเป็น Wood Fiber นะครับหรือว่าโมซัมบิกนะครับทั้ง3โปรเจกต์นี้เนี่ยยัง on อยู่ตลอดนะครับแล้วก็ยังเดินหน้าต่อนะครับแล้วก็ข่าวดีที่เข้ามาเนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจนะครับก็คือตัวโปรเจกต์
ค่ะ
Ichthys เนี่ยที่เคยเล่าให้ฟังนะครับว่าตัวเจ้าของงานเนี่ยมีการส่งแบบล่าช้านะครับแต่ทีนี้เมื่อล่าช้าแล้วเนี่ยเขาอยากจะได้รับงานตรงเวลาตามกรอบเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ช่วงเวลาที่ต้องเร่งงานนะครับก็จะมีตัวค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่ต้องจ่ายให้กับตัว SCPI นะครับซึ่งเข้าใจว่านะครับค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ถึงจุดที่น่าจะสรุปกันได้แล้วนะครับแล้วก็วงเงินที่จะได้เข้ามาเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงประมาณสัก140 ถึง 180 ล้านเหรียญนะครับซึ่งถือว่าเป็นก้อนใหญ่มันก็เสมือนกับว่า SCPI เนี่ยได้รับโปรเจกต์อีกโปรเจกต์นึงเข้ามาเลยนะครับประเด็นก็คือว่าถ้ามีการเซ็นสัญญาสรุปเรื่องนี้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับก็จะทำให้ไตรมาสนั้นเนี่ยมี
ค่ะ
earning ที่โดดขึ้นมานะครับเพราะว่าเวลาเขาเพิ่มมูลค่างานเข้าไปหรือว่าเพิ่มค่าแรงงานเข้าไปเนี่ยเวลาบันทึกรายได้ตามความคืบหน้าของงานนะครับส่วนที่บันทึกไปแล้วนะครับก็ต้องมีการบันทึกไอ้ส่วนนี้เข้ามาเพิ่มเติมเฉพาะในส่วนของตัวรายได้
ค่ะ
โดยที่ไม่มี cost นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเห็นการจ้ำขึ้นมาเป็นก้อนใหญ่นะครับแล้วก็ที่ราคาหุ้นตรงนี้นะครับถ้ามองในเชิงของตัว dividend yield แล้วเนี่ยสำหรับปี 57 นะครับประมาณ 4% นะครับแล้วปี 58 เนี่ยน่าจะได้ประมาณ 5.38% นะครับแล้วก็ตัว PE นะครับของบริษัทเนี่ยเนื่องจากว่าราคาหล่นลงมาขณะที่ตัว earning เนี่ยไม่ได้ลงเลยนะครับมันก็เลยทำให้ค่า
ค่ะ
PE ตอนนี้ ถ้ามองในปี 57 นะครับอยู่ที่ 10 เท่า แล้วปี 58 เนี่ยเราคาดการณ์ว่าตัว dividend โทษครับตัว PE เนี่ยจะเหลือแค่ประมาณ 8.3 เท่านะครับซึ่งถือว่าต่ำมากๆนะครับส่วน fair value เนี่ยนะครับเรากำหนดไว้ที่ 14 เท่า PE นะครับก็จะได้ประมาณ 30.3 นะครับก็ถือว่า
ค่ะ
upside เนี่ยมีมากนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่าราคาลงมานะครับขณะที่ earning ไม่ได้ลงนะครับแล้วก็ตัว potential ก็ไม่ได้หายไปเพราะว่าโปรเจกต์ที่อยู่ระหว่างการคุยเนี่ยก็ยัง on อยู่3โปรเจกต์นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องข้อสรุปการเร่งงานเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นประเด็นที่หนุนทำให้ราคาเนี่ยฟื้นตัวกลับขึ้นไปไม่น่าจะแพ้ตลาด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อย่างนี้กำหนดแนวรับยังไงดีคะ STPNI ลงมาก็เริ่มกลับตัวแล้วนะคะ
ครับถ้าดูแนวรับเนี่ยนะครับผมคิดว่าระดับ 19 บาทเนี่ยเป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะ strong นะครับแล้วก็ถ้ามองตัวราคาที่เป็นแนวต้านจุดแรกนะฮะก็คงต้องมองแถวๆบริเวณ20
ค่ะ
บาท 50 ตังค์น่าจะเป็นแนวต้านจุดแรกครับ
ค่ะมาที่สายนักลงทุนนะคะไปที่สายของคุณนิสากันค่ะคุณนิสาเข้ามารอแล้วนะคะคุณนิสาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากจะถามว่าบ้านปูนะคะ
ค่ะ
ตอนซื้อ33 บาท ตอนนี้จะขายเมื่อไหร่จะได้33 บาทคะ
ค่ะเดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะต้นทุนบ้านปู33บาทค่ะบ้านปูหน้ากระดาน25บาทยังไงต่อดีคะสำหรับการแก้พอร์ตตัวนี้
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับตัวบ้านปูเนี่ยจริงๆถ้าดูโดย nature แล้วก็ไม่ต่างกับหุ้นน้ำมันเท่าไหร่นะครับเพราะราคาถ่านหินเนี่ยธรรมชาติแล้วมันวิ่งไปในทิศทางที่สอดคล้องกับตัวราคาน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงราคาน้ำมันลงเนี่ยราคาก็ลงมานะครับถ้ามองกรอบแนวรับแนวต้านก่อนนะครับแนวต้านเนี่ยนะครับผมคิดว่าที่แกร่งมากๆเนี่ยคงอยู่บริเวณแถวๆ27
ค่ะ
บาทนะครับส่วนแนวรับเนี่ยอาจจะดูได้ที่บริเวณ
ค่ะ
24 บาทนะครับแต่ยังไงก็ตามถ้ามอง fair value นะครับที่เอเชียพลัสทำไว้ในทางพื้นฐานนะครับเราทำไว้ที่ 30 บาท 50 ตังค์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราเชื่อว่าราคาน้ำมันนะครับน่าจะหยุดอยู่ได้นะครับถ้าเป็นแถวๆ60 เหรียญนะครับตัวดูไบต่ำ60 เหรียญนิดหน่อยนะครับถ้าเริ่มมีสารภาพขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่า downside สำหรับตัวราคาบ้านปูก็น่าที่จะ limit ลงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ก็คือว่าถ้ามีไว้ราคานี้เนี่ยผมไม่อยากให้ขาย
ค่ะ
cut loss นะครับแล้วก็อยากจะให้ถือไว้ถ้าจะคิดพิจารณาจุดขายจุดแรกเนี่ยไปดูบริเวณแนวต้านที่ 27 นะครับแต่ถ้าถือยาวได้ fair value เราอยู่ที่ 30.50 นะครับ
ค่ะ ก็เอาใจช่วยนะคะมาต่อที่สายถัดมาคุณอมรค่ะคุณอมรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อยากถามหุ้น BGS หน่อยครับ
BGH โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ
ไม่ BGS รถไฟลอยฟ้าครับ
ค่ะรถไฟฟ้า BTS นะคะจะซื้อหรือว่าถืออยู่แล้วคะ
ถืออยู่แล้วราคาที่10 บาทครับ
ได้ค่ะฟังคำแนะนำนะคะสำหรับตัวของ BTS หน้ากระดานต่ำกว่า10บาทค่ะต้นทุนอยู่ที่10บาทค่ะ
ครับถ้าต่ำกว่า 10 บาทเนี่ยครับผมคิดว่าเป็นโซนซื้อเลยสำหรับ BTS เหตุผลเพราะว่ายังไงก็ตามบริษัทนี้เนี่ยอัตราการจ่ายเงินปันผลนะครับผมคิดว่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ระดับ 60 สตางค์ต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าต่ำกว่า 10 บาท ก็แปลว่า Dividend Yield เนี่ยมันทะลุ 6% ขึ้นมาแล้วนะครับการที่หาหุ้นแล้วให้ Dividend Yield เกิน 6% เนี่ยยังไงก็เป็นอะไรที่น่าลงทุนมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้ามองในส่วนของ BTS นะครับประเด็นที่หนุนเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของตัวรถไฟฟ้านะครับทั้งในข่าวเรื่องการเปิดสายใหม่ๆนะครับหรือว่าความคืบหน้าของสายที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งจะเริ่ม operate ได้ในปี 58 59 นะครับเพราะว่าลองนึกภาพดูถ้าสายใหม่เริ่ม operate ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นการดึงคนเข้ามาสู่ระบบนะครับแล้วของ BTS เนี่ยมันเป็นไข่แดงที่อยู่ตรงกลางอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น benefit ที่จะได้นะครับจากจำนวนผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็น่าจะมีความชัดเจนนะครับแล้วก็ถ้ามองในส่วนของ valuation นะครับอย่างที่บอกไปประเด็นแรกเรื่อง dividend นะครับจ่ายปีละ60 ตังค์เนี่ยก็แปลว่าราคาเนี้ย ประมาณ 6% กว่าๆนะครับแล้วก็ถ้ามอง fair value เนี่ยเราทำไว้ที่ 12 บาทนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีอยู่นะครับผมแนะนำถือต่อนะครับแล้วก็ถ้าคิดว่าในพอร์ตนะครับตั้งใจไว้ยังมีหุ้นไม่ถึงระดับที่อยากที่จะตั้งใจไว้เนี่ยนะฮะก็ควรสามารถซื้อเพิ่มได้ที่ราคาต่ำกว่า 10 บาทครับ
ค่ะมาที่สายถัดมานะคะขออนุญาตเป็นสายสุดท้ายนะคะคุณอารีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ดิฉันติด CK ไว้ที่28 บาทนะคะไม่ทราบจะซื้อถัวได้ไหมคะ
CK นะคะ ค่ะจะขอถัว CK ได้ไหมคะ
ครับตัว CK นะครับถ้าดูในกลุ่มรับเหมาแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าก็ยังเป็นตัวที่มี
ค่ะ 28 บาทนะคะ
upside อยู่นะครับแล้วก็ตัว fair value นะครับล่าสุดที่เราทำไว้เนี่ยอยู่ที่ระดับ 30 บาทนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองกรอบเนี่ยนะฮะผมคิดว่าแนวต้านจุดแรกนะครับอาจจะหนาหน่อยอยู่แถว 26 บาทนะครับส่วนแนวรับเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 25 นะครับส่วน fair value เนี่ยอยู่ที่ 30 บาทนะครับเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าอยู่ 30 บาทเนี่ยราคาตรงนี้ก็ถือว่า upside ประมาณ 18% นะครับก็สามารถที่จะ เฉลี่ยรับเพิ่มได้นะครับแต่ว่าไอ้การเฉลี่ยเนี่ยต้องย้ำว่าใช้สำหรับกรณีที่มีหุ้นยังไม่ถึงเป้าหมายที่วางไว้นะครับอย่างเช่นตั้งใจจะมีสัก 10,000 หุ้นนะครับตอนนี้มีอยู่แล้วประมาณ 7,000 นะครับถ้าลงมากรณีนี้เฉลี่ยขึ้นไปได้นะครับแต่ถ้ามีหมื่นหุ้นแล้วตามที่ตั้งใจเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเฉลี่ยครับ
ค่ะมาต่อที่สายสุดท้ายนะคะขออีกสักสายหนึ่งนะคะเข้ามาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ คุณภัทรวดีเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
พอดีเมื่อกี้จะถามหุ้น STPI อะนะคะ แต่ว่าถามซื้อไว้เยอะแต่ว่าราคาแพงกว่าที่คุณเทิดศักดิ์บอก
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้จะเปลี่ยนตัวก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ถาม ST ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
SC S อะค่ะ
SCSS นะคะแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าตัว STPNI นะคะซื้อต้นทุนแพงกว่าหน้ากระดานเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะคือ 21 บาท 30นะคะ
ค่ะ 21 บาท
เพราะว่าซื้อไว้นานแล้วจริงๆคือกำไรอะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ยอมขาย แต่ว่าตอนนี้มันลงไปเยอะเลยคิดว่า
ค่ะ
จะซื้อมาถัวอีกได้ไหมคะ
ซื้อถัวได้ไหมสำหรับตัวของ STPNI แล้วก็ขออนุญาตขอดูตัว SCSS ให้ด้วยค่ะ
ครับก็ SCPI ถ้าหุ้นยังไม่มากพอนะครับตามหลักการผมเนี่ยถัวได้เหตุผลเพราะว่าราคาหุ้นผมมองว่าลงมาแบบไม่มีเหตุผลนะครับแล้วก็ราคาตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
dividend yield เกิน 4-5% นะครับก็ซื้อสะสมได้นะครับส่วนตัว
ค่ะ
SC Asset เนี่ยตัว Fair Value นะครับทางพื้นฐานเนี่ยเราทำไว้อยู่ที่4บาท19 ตังค์นะครับก็ยังมี upside อยู่ประมาณ 16% แล้วก็ประเด็นในการจะกระตุ้นราคาเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องของ earning ไตรมาสที่4นะครับก็เชื่อว่า earning ไตรมาส4เนี่ยการบันทึกรายได้นะครับและการทำกำไรเนี่ยน่าจะถือว่าเป็นจุดสูงสุดที่ไม่แพ้ไตรมาส3ซึ่งโดดขึ้นมาแรงมากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีการโอนคอนโดต่อเนื่องนะครับ 3-4 โปรเจกต์อย่างที่เขาทำไว้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าราคายังมี upside อยู่นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแต่ว่า ช่วงวัน2วันเนี่ยราคาดีดขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่บริเวณแนวต้านพอดีเลยนะครับที่ 3.6 ก็อาจจะเห็นการ take profit สั้นๆบ้างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าย่อลงมานะครับจุดที่รับเนี่ยลงดูที่3.50 บาทครับ
ค่ะแล้วก็ตัวของ SSS ก็รับที่3.50 บาทนะคะค่ะขออนุญาตมาดูตัวของปตท.ปตท.สผ.กับ PTTGC ให้นิดนึงนะคะเพราะว่าเห็นดูเหมือนว่าจะมีการ
ครับ ครับ ครับ
rebound ขึ้นมาติดต่อกันด้วยนะคะค่ะเราจะมาดูที่
ครับ ครับก็ ผมให้ดูตัวภาพรวม Energy เลยดีกว่านะครับเพราะว่า
Energy กันก่อนเป็นกราฟของกลุ่มพลังงานนะคะ
Energy เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าราคาที่ดิ่งลงมาเนี่ยประมาณสัก 20% ได้นะครับขณะที่ราคาน้ำมันเนี่ยในตลาดโลกนะฮะลงมาประมาณ 40% นะครับแล้วก็ถ้ามองเรื่องของผลกระทบเนี่ยนะฮะเรามีการปรับลดประมาณการนะครับในปี
ค่ะ
57 เนี่ยปรับลดลงมาประมาณ 30,000 ล้านนะครับแล้วปี 58 เนี่ยถูกปรับลดลงมาประมาณ 32,000 ล้านเหตุผลเพราะว่าราคาน้ำมันที่ลงมาเนี่ยทำให้ต้องปรับลดสมมติฐานราคาน้ำมันนะครับทีนี้ตัวที่จะกระทบมากที่สุดจากการปรับลดสมมติฐานราคาน้ำมันเนี่ยนะครับก็คงหนีไม่พ้นตัวสผ.นะครับแล้วสผ.เนี่ยจริงๆราคาลงมาแล้วเนี่ยค่อนข้างจะเป็นอะไรที่สะท้อนภาพไปมากพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็ที่ราคาตรงนี้นะครับผมมองว่าสำหรับคนที่ลงทุนยาวๆเนี่ยสผ.ก็เป็นช้อยหนึ่งที่น่าสนใจแต่ก็ต้องเตือนด้วยก่อนว่า
ค่ะ ค่ะ
earning ไตรมาส 4 ประกาศออกมาเนี่ยอาจจะดูไม่ดีนะครับและอาจจะต้องมีการตั้งบันทึกการเปลี่ยนแปลงวิธีการบัญชีเนี่ยเข้าไปอีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นสผ.เนี่ยน่าสนใจนะครับแต่ว่าอยากให้ผ่านพ้นช่วงประกาศ
ค่ะ
result ไปก่อนนะครับถึงจะเห็นภาพที่ดีหรือว่าถ้าใครอยากจะซื้อแล้วทนความผันผวนนิดหน่อยในช่วงนั้นก็ผมมองว่าสามารถทำได้นะครับ
ค่ะ หรือ trading ก็ได้ด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะราคามันลงมาแรงมากนะครับตัวปตท.นะครับราคาตรงนี้เนี่ย
ปตท. ตัวแม่ล่ะคะเป็นยังไงคะ
ก็ยังถือว่าต่ำกว่า fair value อยู่นะครับและราคาก็ลงมาแรง
ค่ะ
fair เนี่ยเราทำไว้ที่375นะครับอันนี้ปรับลดสมมติฐานราคาน้ำมันเนี่ยลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถ้าจะดูเนี่ยนะครับแนวต้านจุดแรกนะครับผมเชื่อว่าที่ระดับ340 บาทเนี่ยค่อนข้างจะแน่นมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมี upside อยู่นะครับแต่ว่า room อาจจะจำกัดนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าจะรับเนี่ยลองดูที่ต่ำกว่า320นะครับ
ค่ะPTTGC ล่ะคะ
ตัว GC นะครับถ้ามองกันในเชิง
ค่ะ
พื้นฐานแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรที่แรงเท่านะครับเพียงแต่ว่าการบันทึก Stock Loss นะครับก็คงจะเห็นได้เหมือนกันในช่วงไตรมาสที่ 4 เพราะว่าราคา Product ในส่วนของ Olefin เนี่ยก็ลงมาพร้อมๆกับราคาน้ำมันเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า spread นะครับเขายังรักษาในการทำกำไรได้ดีไว้ส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น Impact เนี่ยอาจจะไม่มากเท่านะครับถ้ามอง Fair Value เนี่ยทำไว้ที่68 บาทนะครับตัวราคานะครับผมคิดว่าแนวรับเนี่ยบริเวณ52นะครับส่วนแนวต้านเนี่ยน่าจะอยู่แถวบริเวณ57 บาทนะครับสั้นๆครับ
ค่ะ ตอนนี้เซ็ตก็อยู่ที่ระดับยืนเหนือ 1,500 ได้อย่างค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะคะ
ครับ
1,503.65 จุดค่ะขึ้นมา 23.45 จุดนะคะ
ครับ
มูลค่าการซื้อขายในนาทีนี้นะคะประมาณ 10,000 ล้านบาทแล้วนะคะถือว่าสูงไหมคะหรือว่าน่ากังวลใจไหมคะ
ก็จริงๆก็ยังถือว่าเป็นระดับที่ยังไม่ได้น่ากังวลใจอะไรนะครับก็คิดว่ายังสามารถที่จะเลี้ยงตัวได้บริเวณนี้นะครับ 1,500 บวกลบคงไม่เยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ช่วงนี้พอร์ตของการถือยาวเราที่จะโฮหุ้นได้ไหมคะ
ครับ ถ้าพอถือยาวนะครับแล้วมั่นใจว่าหุ้นที่ถือเนี่ยเป็นหุ้นพื้นฐานดีนะครับแล้วผมตั้งเกณฑ์ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยควรต้องมี
ค่ะ
dividend yield ไม่ต่ำกว่า 4%
ค่ะ
นะครับถ้าเข้าองค์ประกอบนี้นะครับผมคิดว่าถือได้นะครับ
ค่ะพอร์ต trading นะคะควรต้องระมัดระวังตามแนวต้านไหมคะ
พอ trading ผมคิดว่ายังต้องระวังอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อมีการตีกลับแรงๆเนี่ยขณะที่ปัจจัยที่เป็นข่าวลือนะครับหรือว่าเรื่องราคาน้ำมันนะครับหรือความกังวลเรื่องเศรษฐกิจในต่างประเทศมันยังอยู่เนี่ยโอกาสถูก
ค่ะ
take profit สั้นๆ
ค่ะ
ก็มีอยู่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นสั้นๆต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยแล้วก็ทางที่ดีจะ
ค่ะ
trading เนี่ยหาหุ้นพื้นฐานดี trading ก็น่าจะดีกว่า
กลุ่มพลังงานก็อาจจะต้องจับจังหวะในการ
นะครับ
trading เอาด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าคือคุณเทิดศักดิ์มองราคาน้ำมันจะฟื้นหรือยังคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมดูว่าราคาลงมาถึงระดับถ้าเบนซ์60นี่นะฮะมันก็น่าจะเป็นอะไรที่พอที่จะพยุงตัวได้แล้วนะครับเพราะว่าถ้าดูเรื่องต้นทุนการผลิตเนี่ย
ค่ะ
US นะครับตกประมาณสัก60 ไปลายๆถึง 70นะครับขณะที่ซาอุต่ำสุดเนี่ยก็อยู่ช่วงแถวๆ40
ค่ะ
เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองถูบริเวณนี้นะครับผมมองว่าราคาน้ำมันเนี่ยลงมาระดับต่ำๆแบบนี้เนี่ยนะครับมันน่าจะเป็นเหตุการณ์แบบชั่วคราวนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็คงมีการตีกลับขึ้นไปได้เหมือนกัน
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็เพราะฉะนั้นจับตาแนวต้านค่ะที่ระดับ 1,507 นะคะเป็นแนวต้านแรกนะคะส่วนแนวรับอยู่ที่ระดับ 1,480 จุดค่ะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้ดีเลือกหุ้นที่มีพื้นฐานแล้วก็มีปันผลที่ดีนะคะนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะจากทางด้านของผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะคุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์ของคุณเทิดศักดิ์และบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสได้ในรายการ Stop Loss ค่ะและอีก1ชั่วโมงข้างหน้าชมคลิปวิดีโอย้อนหลังที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะหมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานเนชั่นลาไปก่อนในช่วงภาคเช้าวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ